สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปอัปเดตนะคะ ถ้าจะขึ้นไลฟ์ใน Shopee ผู้ขายร้านค้าหรือว่าเราเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างก่อนขึ้นไลฟ์นะคะ ขออัปเดตเป็น EP 3 เลยก็แล้วกันต่อจากคลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งคลิปวันนี้นะคะ หมูได้รวบรวมข้อมูลมาประมาณนี้ คลิปในวันนี้นะคะ หมูก็อาจจะแบบมีหยิบกระดาษมาดูบ้างเพราะว่ามีข้อมูลประมาณนึงเลยที่หมูรวบรวมมาแล้วก็มาทำคลิปอัปเดตให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ มาเริ่มเลย ข้อแรกก็ยังคงเป็น ข้อเดิมข้อเดียวกับคลิป EP 2 นะคะ ก็คือถ้าเกิดเราจะขึ้นไลฟ์ขายของใน Shopee หมูอยากให้เพื่อนๆนะคะ เป็นผู้ซื้อให้คล่องก่อนขึ้นไลฟ์เพราะว่าอะไร เพราะหากเราถ้าเกิดเรายังซื้อไม่คล่อง เราก็อาจจะไม่สามารถแนะนำลูกค้าได้100%หากลูกค้าไม่คล่องเหมือนกับเรานะคะ หมูอยากให้เพื่อนๆนะคะ ไปเป็นผู้ซื้อใน Shopee Live ดูว่าการซื้อของใน Shopee Live ซื้อยังไง เพราะว่าการซื้อของใน Shopee Live ใช่ไหมคะ จะเป็นการซื้อผ่านถุงส้มเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนๆบางท่านนะคะ ที่แบบได้มีโอกาสได้คุยกันเนี่ย บางท่านนะคะยังติดการซื้อแบบแอปฟ้าก็คือแบบสมมุติว่าจะซื้อสินค้าชิ้นนี้ก็พิมพ์รหัสเป็นแบบ ระบบดูด สมมุติว่าอยากซื้อสินค้า A ก็พิมพ์กไก่1ซื้อชิ้นที่ 2 ก็กไก่2 A3 A4 ก็คือเหมือนพิมพ์รหัสชินกับแบบนั้น แต่พอมาซื้อใน Shopee เนี่ยรู้ว่าการซื้อใน Shopee ต้องซื้อผ่านถุงส้ม แต่ไม่รู้ว่าซื้อผ่านถุงส้มซื้อยังไง เพราะว่าชินกับระบบแอปฟ้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะขึ้นไลฟ์อยากให้เป็นผู้ซื้อให้คล่องก่อน ให้เรียนรู้ในฝั่งผู้ซื้อว่าโอเค ตอนนี้เราเข้าไลฟ์มาแล้ว เราต้องการจะซื้อสินค้าที่อยู่ในถุงส้ม เอากดถุงส้ม พอกดถุงส้ม เพิ่มรถเข็นปุ๊บ แล้วเราจะไปชำระเงินยังไงอะ แล้วเราก็หาวิธีที่โอเค ว่าเราจะต้องกดตัวรูปรถเข็น แล้วก็ทำการชำระเงิน ทีนี้การชำระเงินหมูก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองทำการชำระเงินหลายๆวิธีดู ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง Shopee Pay บ้าง Mobile Banking บ้าง บัตรเครดิตลองดูQR พร้อมเพย์บ้าง ลองชำระ หลายๆแบบเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้การชำระว่าการชำระแต่ละวิธีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมคะ อันนี้ เราก็ลองดูให้เราลองทำแบบนี้จนกระทั่งเราสั่งสินค้าจนสำเร็จสั่งได้คล่อง รู้แล้วว่าโอเค ถ้า Shopee Pay ก็คือใส่รหัสแล้วก็ได้เลย เพราะว่าถ้า Shopee Pay เนี่ยเขาจะมี 2 แบบ คือเป็น Shopee Pay แล้วก็ Shopee Pay แบบตัดผ่านบัญชีแบงก์ของเรานะคะเขาก็จะมี 2 แบบเนี่ยหมูก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าโอเคทำยังไงเพราะอะไรหากสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามาขึ้นไลฟ์ขายของ แล้วเราเจอลูกค้าที่ถามเราว่า แม่ค้าขา ShopeePay เนี่ยต่างกันยังไง แล้วจ่ายยังไง เราเนี่ยจะได้สามารถแนะนำให้กับลูกค้าได้ถูก นะคะว่าโอเค ShopeePay เราต้องโอนเงินเข้ามาใน ShopeePay ในแอป Shopee ก่อนนะ แต่ถ้าเป็น ShopeePay แบบตัดบัญชีแบงค์เลย ไม่ต้องโอนเงินก็คือเขาก็ตัดผ่าน แบงค์ของเราที่เราผูกไว้นั่นเอง เราก็จะสามารถแนะนำได้ หรือถ้าลูกค้าติดขัดการชำระโดย QR พร้อมเพย์เรารู้แล้วว่าถ้าเป็น QR พร้อมเพย์คือการบันทึก QR code นะคะ หากลูกค้าเนี่ยเลือก QR พร้อมเพย์แต่ยังไม่เคยจ่ายแล้วทำยังไง เราก็สามารถบอกได้ลูกค้าบันทึก QR code นะ แล้วก็ไปที่แอปกรุงไทย ถ้าเกิดเราเคยทำอะทุกอย่างอะภาพจะอยู่ในหัว เราสามารถแนะนำลูกค้าได้โดยตรงหน้าไลฟ์100%เพราะการขึ้นไลฟ์ของเราคือการขายได้ถูกไหมคะ หากเราซื้อได้เราก็ย่อมขายได้เช่นเดียวกัน เพราะเป้าหมายของเราคือการขายได้ ถ้าเกิดเผอิญว่าเราเจอลูกค้าที่ เป็นลูกค้าซื้อคล่องอยู่แล้วอ่ะโอเค อันนี้ก็ผ่านได้ แต่หากสมมุติว่าเราเจอลูกค้าที่ซื้อไม่คล่อง แล้วเขาต้องการให้เราแนะนำการซื้อเหมือนลูกค้าเนี่ยอยากซื้อสินค้าร้านเรามากๆเลย แต่อาจจะติดในเรื่องของการชำระเงินต่างๆ ถ้าเราเป็นผู้ซื้อคล่อง แล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องแก้ยังไง เราสามารถบอกวิธีการแก้ให้กับลูกค้าได้ด้วย แถมได้ใจลูกค้าด้วยว่าแม่ค้าเนี่ยช่วยลูกค้า จากที่มีปัญหาจนกระทั่งสั่งซื้อได้สำเร็จนะคะ อันนี้ถือเป็นข้อแบบข้อหัวใจแบบหลักๆ เลยที่หมูเลยแบบอยากให้เพื่อนๆนะคะ เป็นผู้ซื้อให้คล่องก่อน ให้เห็นภาพทุกอย่างก่อนว่าการที่เราจะซื้อเนี่ย หน้าตาเข้ารถเข็นยังไงชำระยังไงมีปัญหาแก้ยังไงกดเก็บโค้ดยังไง ใช้โค้ดลด 30% 20% 50% สำหรับสินค้าใน Shopee Live ยังไงนะคะ อันเนี้ย ร้านอาจจะต้องรู้นะ อันนี้หมูขอพูดให้เพื่อนๆแบบเห็นภาพนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปสู่การขายแบบสำเร็จเนาะอ่ะมาต่อกันข้อที่ 2 ร้านค้านะคะ ต้องรู้ว่าร้านของเราเนี่ยเข้าร่วมโปรแกรมอะไรกับ Shopee บ้าง ถ้าสังเกตง่ายๆเลยก็คือแถบเขียวกับแถบเหลืองนะคะ ถ้าเป็นแถบเขียวเนี่ยก็คือร้านเข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีกับ Shopee ถ้าเป็นแถบเหลืองก็คือร้านเข้าร่วมโปรแกรมคืน coin หรือว่าโค้ดคืน coin นั่นเองนะ หมูขอเรียกเป็นแถบเขียวแล้วก็แถบเหลืองแล้วกัน ร้านเนี่ยจะต้องรู้อย่างของหมูนะคะ ของหมูเนี่ยเข้าแถบเหลืองก็คือเป็นโค้ดคืน coin coin cashback แล้วนอกจากที่เราจะต้องรู้โปรแกรมร้านของเราเนี่ย เราจะต้องรู้โค้ดวันแคมเปญต่างๆของ Shopee ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโค้ดรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนนะคะอ่ะอย่างโค้ดรายวัน ตอนนี้ Shopee เขามีโค้ดส่งฟรีรายวัน เราต้องรู้ว่าการเก็บโค้ดส่งฟรีเก็บยังไงก็คือเก็บรอบเที่ยงคืนกับรอบเที่ยงวันเขามี 2 รอบ เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้สามารถแนะนำลูกค้าของเราในไลฟ์ต่อได้อีกด้วยนะคะ ส่วนรายสัปดาห์มีอะไรบ้างอ่ะอย่างทุกวันอังคาร Shopee เขาจะแจกเขาจะมีโค้ดให้เราเก็บก็คือโค้ดคืน coin 25%ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนลด ประมาณ 20% สำหรับร้านที่เป็นแถบเหลืองเท่านั้น วันพุธเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับ Shopee Beauty Club เนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องรู้อย่างหมูเนี่ยเป็นร้านแถบเหลืองคือร้านคืน coin ใช่ไหมคะ หากหมูขึ้นไลฟ์วันอังคาร สมมตินะว่าหมูขึ้นไลฟ์หมูเนี่ยสามารถขายของอ่ะเดี๋ยวหมูขอยกตัวอย่างนะ อ่ะสมมติว่าหมูขายบราวนี่หมูขายบราวนี่ซึ่งเป็นสินค้าของร้านหมูเอง อย่างหมูขายบราวนี่หน้าไลฟ์สด หมูอาจจะให้ลูกค้าใช้โค้ด 30%ลดสูงสุด 100 บาทก่อนก็คือเหมือนลูกค้าเนี่ยซื้อของในราคาที่มีส่วนลด 100 บาทอ่ะลูกค้าซื้อไป แล้วทีนี้เนี่ยสมมุติว่าลูกค้าอยากได้บราวนี่อีกนะคะ หมูก็อาจจะเลือกให้ลูกค้าเนี่ยใช้เป็นโค้ดคืน coin หรือว่า coin cashback ประมาณ 25%นะคะ แล้ว coin cashback อันเนี้ยเขามีเป็นรายอาทิตย์อยู่ที่ 15% coin เราก็ต้องรู้ว่าเขามีเป็นรายอาทิตย์ แต่ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียว ส่วนรายวันเนี่ยจะมีทุกๆวันอังคารทุกๆสัปดาห์นะคะ เท่ากับว่าวันอังคารเนี่ยหมูสามารถขายลูกค้าได้ถึง 3 โค้ด โค้ดแรกก่อนเลย ถ้าเป็นโค้ดสำหรับ Shopee Live นะ สมมติว่าหมูขึ้นไลฟ์หมูให้ลูกค้าซื้อ 30%ชุดหนึ่ง แล้วก็ใช้ 20%อีกชุดหนึ่งสำหรับโค้ดที่อยู่ที่เป็นสินค้าใน Shopee Live นะคะ ที่ว่าลดทุกร้านค้า แล้วก็ให้ลูกค้า พอลูกค้าซื้อโค้ดเสร็จปุ๊บที่ว่าใช้ส่วนลดของ Shopee Live ได้ เราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยใช้โค้ดคืน coin หรือว่า coin cashback ต่อได้อีก เพราะว่าก็จะมีลูกค้าที่สะสม coin อยู่เหมือนกัน เราก็สามารถเสนอขายในวันอังคารได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่เขาจะได้ coin เยอะที่สุดนะคะ ในรอบอาทิตย์นั่นเอง แล้วก็ยังรวมไปถึง นอกเขาเรียกว่ายังรวมไปถึงวันแคมเปญเช่น 1.1 2.2 3.3 นะคะ วันกลางเดือนของ Shopee ก็คือทุกๆวันที่ 15 ของเดือน จะเป็นวันกลางเดือนของ Shopee แล้วก็ทุกๆวันที่ 25 ของเดือนจะเป็นวัน Shopee Payday ก็คือเป็นวัน Shopee Payday ก็คือ ลูกค้าท่านไหนที่สมัครหรือว่ามีการใช้จ่ายโดย Shopee Pay เนี่ยสามารถเข้าร่วมโค้ดได้เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ร้านค้าหรือว่าผู้ไลฟ์เนี่ยจะต้องรู้เพราะบางทีเราขึ้นไลฟ์ใช่ไหมคะ เราเนี่ยจะได้ เสนอขายโค้ดลูกค้าได้ถูกเพราะว่าวันแคมเปญเนี่ยจะเป็นวันที่คนขึ้นไลฟ์กันเยอะมากๆ ขึ้นเยอะกันตั้งแต่แบบเที่ยงคืนเลย เพราะว่าเขาบางคนเนี่ยขึ้นกันตั้งแต่5 ทุ่มสมมติว่าวันนี้เป็นวันที่ 15 เป็นวันกลางเดือนของ Shopee แล้วคืนนี้เป็นคืนที่ 14 ประมาณ4ทุ่ม5ทุ่มของคืนที่ 14 เนี่ยคนจะเริ่มไลฟ์เยอะเพราะว่าโค้ดมาเที่ยงคืนตอนวันที่ 15 พอเที่ยงคืนปุ๊บคนเขาก็จะแหกกฎใช้โค้ดกันเขาก็จะนิยมขึ้นไลฟ์กันประมาณแบบสัก5ทุ่มของคืนวันที่ 14 นะคะ พอ 15 ปุ๊บ ลูกค้าก็ซื้อโค้ดใช้โค้ดได้เลยนั่นเอง แต่ว่าอย่างที่หมูบอกว่าอย่างหมูเนี่ยเป็นร้านแถบเหลือง บางทีวันกลางเดือนเนี่ย เขาก็จะมีโค้ดคืน coin มาให้แบบ 20% บ้างประมาณนี้เราก็สามารถเสนอขายโค้ดให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่ผู้ขายเนี่ยจะต้องรู้ไม่ว่าจะเป็นโค้ดรายวันรายสัปดาห์รายเดือนหรือว่าโค้ดแคมเปญโค้ดของวัน Shopee เองวันที่ 15 แล้วก็วันที่ 25 เป็นวันของ Shopee อันนี้นะคะ ก็เลยมาแบบแบ่งปันแล้วก็การเก็บโค้ดสามารถเก็บโค้ดได้ล่วงหน้า สมมุติว่า วันนี้เป็นวันที่ 13 ซึ่งวันการเดินของ Shopee จะเป็นวันที่ 15 ใช่ไหมคะบางทีเนี่ย Shopee เขาจะปล่อยให้เราเนี่ยเก็บโค้ดล่วงหน้าได้อย่างน้อยประมาณ 1-2 วันเลย ถ้าวันนี้เราไลฟ์อยู่เราสามารถบอกให้ลูกค้าเก็บโค้ดล่วงหน้าได้เลยนะแล้ววันที่ 15 ถ้าจะซื้อสินค้าของเราใช้ได้เลยตอนเที่ยงคืน เราก็สามารถบอกได้เลย อ่ะก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นแบบข้อ 2 ถัดไปนะคะ จะมาต่อกันที่ข้อ 3 ตามที่หมูได้พูดไปว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองชำระ ลองชำระในฝั่งผู้ซื้อซื้อของใน Shopee หลายๆวิธี เพราะว่ามีคนเคยถามหมูเหมือนกันว่า เวลาที่ลูกค้าสั่งแบบเก็บเงินปลายทางมาทำไมไม่สามารถพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุได้นะคะอ่ะเราจะมาที่ฝั่งผู้ซื้อ หากหมูเนี่ยเป็นผู้ซื้อหมูต้องการซื้อสินค้าบราวนี่แล้วหมูเลือกเป็นเก็บเงินปลายทาง การเก็บเงินปลายทางเนี่ยจะต้องรอประมาณ 30 นาที ที่จะรอให้ระบบ Shopee ทำการแบบยืนยันเนาะเท่ากับว่าณช่วงก่อนเขาเรียกว่าในช่วง 30 นาทีเนี้ยร้านค้าจะยังไม่สามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้นั่นเอง เพราะว่าระบบเขายังไม่ยืนยันนะคะ พอ 30 นาทีครบเวลาตามเวลาของเขาเนี่ย ก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่ฝั่งร้านค้าว่าโอเค ดำเนินการจัดส่งสินค้าบราวนี่สำหรับลูกค้าท่านนี้ที่เลือกเป็นเก็บเงินปลายทาง ตรงนี้เราถึงจะสามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้นะคะ นั่นเอง หมูก็เลยเนี่ยแหละเลยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปเป็นฝั่งผู้ซื้อ เพราะถ้าเกิดเราเคยซื้อแบบเก็บเงินปลายทาง เราจะรู้อยู่แล้วว่าหากมี การแจ้งเตือนเข้ามาว่าอ่ะลูกค้า A สั่งซื้อสินค้าแบบเก็บเงินปลายทาง หมูจะรู้เลยว่าโอเค เราต้องรอประมาณ 30 นาที เพื่อที่เราจะรอพิมพ์ใบปะหน้านะคะ เราก็โอเค เราอาจจะไม่ต้องกังวลเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านนะคะ เกิดความกังวลว่า สั่งเป็นปลายทางแล้วไม่มีให้เราพิมพ์ใบปะหน้าทำยังไงดีนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าเราเป็นผู้ซื้อเราเคยซื้อด้วยเก็บเงินปลายทาง เราจะรู้เลยนะคะ ก็ เรียกว่า เป็นข้อดีอีกวิธีหนึ่งซึ่งในข้อ 3 เนี่ยก็จะเหมือนย้อนกลับไปที่ข้อ 1 คืออยากให้เป็นผู้ซื้อให้คล่อง พอเรามาเป็นฝั่งผู้ขายเนี่ยเราจะเห็นภาพในฝั่งของผู้ซื้อว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราก็จะค่อนข้างเกิดความเข้าใจได้เลยนะคะอ่ะ มาต่อกันที่ ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือ การเป็นผู้ขายถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยการทำโปรแกรม ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดโปรโมชั่น flash sale ในร้านค้าการเข้าไปดู Seller Balance วิธีโปรแกรมทุกอย่างก็คือ Seller Center นั่นเอง หมูนะคะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเข้าโปรแกรม Seller Center ในฝั่งผู้ขายดู ลองไปศึกษาดูว่าการทำ การทำในฝั่งผู้ขายทั้งทางคอมแล้วก็ในมือถือเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่นการทำโค้ดส่วนลดลองทำผ่านทางคอม แล้วก็ลองทำผ่านทางมือถือดูว่า เมนูเนี่ยมันมีความต่างกันไง หากวันหนึ่งคอมเราเสีย เราจะได้สามารถทำมือถือได้ หรือถ้าวันหนึ่งมือถือเปิดไม่ติด เราก็สามารถมาทำ Seller Center ผ่านทางคอมได้คือ ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือ เราก็สามารถทำได้หมดนั่นเองนะคะ คือ Seller Center เนี่ยเป็นหัวใจหลักของผู้ขายเลยนะคะ ถัดไปข้อถัดไปนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ฝึกเก็บโค้ดหรือว่าฝึกการเรียนรู้โค้ด ซึ่งโค้ดใน Shopee มี 2 แบบ แบบแรกก็คือโค้ดร้านค้า แบบที่ 2 คือโค้ด Shopee ที่ Shopee ชอบขึ้นแคมเปญว่าโค้ดลด 2 ต่อ ก็คืออันนี้เลยก็คือโค้ดร้านค้ากับโค้ด Shopee ซึ่งลูกค้าหรือว่าฝั่งผู้ซื้อเนี่ยสามารถใช้โค้ด 2 อันนี้ได้คู่กันเลย เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นโค้ด Shopee Shopee จะเป็นคนออกนะคะ แต่ถ้าเป็นโค้ดลดของร้านค้า ร้านค้าจะเป็นคนออก ก็จะแยกกันประมาณนี้ สมมุติว่าหมูมีโค้ดส่วนลดร้านค้า100 บาท แล้ว สมมุติว่าตอนนี้หมูไหลอยู่หมูขายบราวนี่ตอนสมมตินะว่าถุงละ300สมมตินะ ตอนนี้บราวนี่ถุงละ300หมูมีโค้ดลดให้ลูกค้าหน้าไลฟ์100เป็นโค้ดลดร้านค้า100แล้วให้ใช้ 30% ของ Shopee Live ที่ว่าลดทุกร้านค้าลดสูงสุด100 บาท ลูกค้าใช้ส่วนลด100อันเนี้ย หมูออกเท่ากับร้านค้าถูกหัก100แล้วลูกค้าใช้โค้ด 30% ของ Shopee 30% อันเนี้ย Shopee จะเป็นคนออกให้100ร้านค้าจะไม่ถูกหักนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ขายก็ต้องรู้ว่าถ้าเป็นโค้ดร้านค้าเราเป็นคนออก แต่ถ้าเป็นโค้ดของ Shopee Shopee เป็นคนออกให้เรานะคะ ก็จะประมาณนี้เวลาที่เราจะขึ้น ไลฟ์ขายของทำราคาพิเศษหน้าไลฟ์หรือทำโปรโมชั่นทำส่วนลดก็จะได้คำนวณราคาถูก เพราะว่าเราจะต้องใช้โค้ดร้านค้าคู่กับโค้ด Shopee เนาะเวลาเราคำนวณเนี่ยเราจะคำนวณให้ลูกค้าถูกว่าร้านลด100สมมติสินค้า300ร้านลด100เหลือ200เอาโค้ด 30% Shopee ลดอีก100เท่ากับลด200ลูกค้าจ่ายซองนี้แค่100เดียว เราจะได้คำนวณถูกว่าเรากำไรหรือเราขาดทุนนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับโค้ดร้านค้าแล้วก็โค้ด Shopee คลิปนี้ยาวเลยอะประมาณ14 นาทีแล้วว่านะก็จะประมาณนี้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองเรียนรู้ระบบในปุ่ม Shopee Live ดูตอนนี้นะคะร้านไลฟ์ตัวท็อปเปลี่ยนชื่อเป็นร้านไลฟ์โค้ดโหดแล้วนะ เราก็ต้อง อัปเดตตลอดเวลาเพราะ Shopee เขามีการอัปเดตตลอดเวลาจริงๆว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างโค้ดในไลฟ์ตอนนี้ก็ไม่มี 50% สำหรับทุกร้านค้าแล้วนะคะ มี 50% ทุกร้านค้าเฉพาะร้านไลฟ์โค้ดโหดเท่านั้นลดสูงสุด100 บาท เราก็ต้องคอยเคลื่อนไหวอยู่เกือบตลอดเลยอ่ะ15 นาทีนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นเนื้อหาที่ดีให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนหมูขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆนะหมูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้จริงๆนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตหมูจะรวบรวมข้อมูลแบบนี้แล้วมาอัปเดตให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ